ชีวิตคนจนมานั่งรอบุญรอวาสนา โอ้ย นั่งรอหวยนะเงินหล่นจากฟ้ามาให้เรา มันก็บ่ทันหมู่แล้วพี่น้องค่ะ เกิดมาจนมันต้องสู้ด้วยใจ จงภูมิใจมีมือมีเท้า มีสมองนะ ร่างกายสมบูรณ์ที่พ่อแม่ให้มา สู้เท่านั้นที่ผ่านนะ บุญแสวงเท่านั้นที่จะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น อย่าไปมอง อืม วาสนา อย่าไปนั่งรอวาสนา อย่าไปเปรียบเทียบคนอื่น ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ และเราก็หาได้ด้วยสองมือ หนึ่งสมองของเราพี่น้องเอ้ย บอกไว้เลยว่า บุญแสวงแข่งได้กับบุญวาสนา เอ่อ แข่งด้วยแรง แข่งด้วยพลัง เพราะเราไม่มีวาสนาโชคดีเหมือนเขา แต่แรงเราเยอะ เอ้ย เราหาได้คือกัน ยายจ๋านี่ต้องเรียกตัวเองว่าบุญแสวงนะ อยู่ได้มาจนถึงณวันนี้ ภูมิใจ ในตัวเองนะ และก็ขอบคุณความจน ขอบคุณพ่อแม่ พี่น้องที่คอยเป็นพลังกำลังใจ มาจนถึงณวันนี้ อย่าไปรอบุญวาสนา ซื้อหวยได้ก็อย่าไปทุ่มรวดกระเป๋า บุญเฮาสิได้บ่ได้ อืม ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวบ่มีเงินซื้อมาม่ากินเด้ เพื่อหวังรวยบ่ผิด อืม แต่ก็เอาสักใบสองใบ เนาะ เพื่อถือขึ้นมานะ แต่ถ้าบ่ถือก็สู้กันต่อไป เอ้ย